เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเริ่ม
เดี๋ยวคลิปที่เราพาไปเที่ยว ตลาดสดขายหมูอ่ะจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะพาไปเที่ยวร้านไทย ร้านขายของไทย
อยู่ ใกล้ๆกัน อยู่ใกล้ๆกัน
ร้านขายของไทยเนี่ยไปริมแม่น้ำไปทางนี้เดินไป
แต่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับขี้เกียจไปร้านใหญ่เพราะเนี่ยพอมันเข้าไปในเมืองอีกไงก็เลยเดินเข้าร้านใกล้ๆเลย
เดี๋ยวไปซื้อข้าวสารแค่นั้นพอ ซื้อข้าวสารก็ต้องนั่งรถเมล์ออกมาซื้อนะคะทุกคน เราไม่มีรถส่วนตัวเนาะเรามีแต่รถประจำทางไม่เป็นไรหรอกหนึ่งคนขับยี่สิบประตูมีคนเปิดให้ด้วย ไม่ต้องกลัว
ครับผมเดี๋ยว พักพักเดี๋ยวพักจอแป๊บนะครับเดี๋ยวไปถึงหน้าร้านแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่อีกทีนึง
ถึงแล้วร้านที่เขาขายของไทยอ่ะแต่มันไม่ใช่ร้านไทยหรอกมันเป็นน่าจะเป็นคนเวียดนามนะ
เมื่อก่อนเป็นร้านไทยแต่เมื่อก่อนเป็นร้านไทยคนไทยขายแต่วันนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วอืม
ขายของไทย ใช่เหรอเป็นคนไทยขายเหรอ
ใช่ แม่แม่เสียวุฒิ
ไปบอกชื่อเขาขนาดนั้น
ไม่เป็นไรเพื่อนกัน
เอ้ยไม่อะไร
ครบครบ
นะ
เอาแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราซื้ออะไรมั่ง ตะกร้าเขาอยู่ไหนวะ
โอเค
พักก่อน